สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สาวรุ่งนภากับสิพาพี่น้องมาหากบหาเขียดคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อากาศดีคัก เป็นจังไดล่ะ ได้บ่
เยอะเลยพี่น้องเอ้ย เห็นครับ
ดูดหายแล้วพี่น้อง
ครับพี่น้องได้ยินแต่เสียงเอื้อนสาวรุ่งนภาได้แล้วตัวหนึ่ง เขียดโม่ครับพี่น้องตัวแรกแหกมัน
ตัวแรกพี่น้อง
เอาได้อีกแล้วตีนะบัดนี้
โอ้ยได้ยังว่ามันคุบไปบ่หันนั่นนะ
เฮีย
พี่
เอ้ยเขียดโม่ไหม
เอาใส่ก่อน
มัดไว้ดีๆมันสิโดดออก
โอ้ยพี่น้อง คาเตมาพี่น้อง
สาวรุ่งนภาพอตัวหนึ่งอยู่ในไงตัวหนึ่งอยู่ในมือ
พี่เห็นละ
จับมาสองตัวเลยในมือ
นี่ตัวนึงพี่น้อง
นี่เดี๋ยว
โอ้ย
นี่มันอยู่ในไงเลยนี่เอาจับเอา
เบิ่งเพิ่นอยู่มิ่งกิ่งเลยพี่น้อง
จับมันสิโดดเอ้ย มึง
โอ้
คนน่ะอยู่ในไงในผงโอ้สองตัวบางไงเลยพี่น้องเอ้ย คักคักคักได้แล้วครับพี่น้องสาวรุ่งนภาโอ้หมานเนาะมื้อนี้เนาะ
ได้แล้วพี่น้อง เดียด เบาหมอได้เขียดแล้วพี่น้อง
โอ้
ใส่
เขียดโม่ครับตัวใหญ่ใหญ่
โอ้ยตัวขาวจูนพูน
เหลืองหุยๆเลย พี่น้องได้ยินเสียงเอื้อน ว่าได้เขียดได้เขียดว่าซั่น
ใส่ดีว่า
โอ้
ตัวมาเบิ่ง
ได้อีหลีตัวนั้นเอาเขียดโม่ โอ้ตัวงามอยู่พี่น้องเอ้ย เอ้ยสาวรุ่งนภาคือหมันเด้อว่ามัน
โอ้ยพี่น้องหากบหาเขียดมาพอง่ายหยังนี่พี่น้อง
หนูซิ่ง
ง่ายหนูพี่น้องเบิ่งมันอยู่
ง่ายหนูซิ่งเฮ้ย หนูซิ่งหน่อย
หนูซิ่งหน่อยนะฮักเถอะพี่น้อง หากบหาเขียดมาพอหนูเบิ่งเบิ่งว่ามันมีจักตัวเบิ่งล่ะ
หายไปแล้ว
มื้อนี้มานบ่
มันเข้าแล้วคุณมันเข้าในหูไปแล้ว โอ้พี่น้อง สาวรุ่งนภาได้เขียดโม่มาอีกแล้วตัวบักใหญ่เลย เฮ้ย
โอ้พี่น้อง
ปาด ว่าหันเป็นยางไปพ่อกบแห่งตัวนึงมันตกใจบ่ ไปเบิ่ง เฮ้ย
พี่น้อง
ได้อีกแล้วครับโอ้ตัวนี้นะปาด วานกบหน่อย โอ้
ใหญ่เลยพี่น้อง
ปาด เขียดโม่ไหนมาตัวใหญ่เด้ เอ้ย
ครู
โอ้ยเขียดพี่น้อง
โอ้เบาหมด
ตัวบักใหญ่เลย
หมานเด้อพี่น้อง
เพิ่นน่ะเอ้ยงามงาม
ใส่ของเลยเด้อ คูบรุดหลายแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้วันพระบ่จัก เดี๋ยวก็รุดเดี๋ยวก็รุด รุดหลายตัว
หมานบ่เนาะสาวรุ่งนภาเนาะนั่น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 ตัวบักใหญ่เลย โอ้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 
เอา
โอ้ยกำลังอันนี่อยู่พี่น้อง
เดี๋ยว ตัวใหญ่พี่น้อง
ปาด
จับขาได้บ่เนาะ
กำลังที่เปิดไม่ปานกบหน่อย
ซูมมาเบิ่งโอ
ปา
้
ด
พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมึงยกขึ้นมามึง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โทษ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  โอ้ย
เฮ้ย
ว่ามันกบหน่อยอีหลี
เบิ่งเถอะ
ปาดเขียดโมงเนี่ยมันตัวใหญ่เลย
ไงใส่เป็นจังไดอยู่บ่ล่ะบ่หมด
อยู่
อยู่บ่อู้ยพี่น้องเดี๋ยว พี่น้องเบิ่งก่อน
เห็นแต่
ใส่
เฮ้ย เมื่อยครับพี่น้องเอ้ยทั่วที่ได้
กูสิได้มื้อนี้วันพระนำพี่น้อง
มันอยู่
รุดหลายตัวแล้ว สาวรุ่งนภาได้อีโปม
เฮ้ยสองตัวเลยครับจับใกล้ๆกันพี่น้อง
โอ้
เฮ้ย
มานี่ นี่ก็ได้คือกัน ใช้เห็นบ่บัดนี้เหี่ยวแตกใส่มือเพิ่นว่า
ใส่บุญ
หาเบิ่งก่อน
ท่านบ่น้อเนี่ยเนาะ
เห็นบ่ บ่เห็นน้อง ใส่บ่แม่นมันตายแล้วบ่เดี๋ยวส่งให้พี่น้องเบิ่ง
คุบจนลิ้นออกพี่น้องเอ้ยพุ่น
นี่
เอ้ย เขียดโมตัวบักใหญ่เลย เอ้ย อุ้ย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 
โอ้ยใส่ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย มาเสาเนาะพี่น้อง
โอ้ได้พอปนแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยหลายเติบอยู่
สิหาอีกอยู่จักหน่อย
บ่ทันได้กบอยู่มื้อนี้
เบิ่ง อยู่บ่ อยู่บ่มือแล้ววังหัน หาเบิ่งดีๆนั่น เป็นหยังล่ะ โดดออกสองตัวเลยพี่น้อง ได้บ่ นั่นพี่เอามองเครื่องเลยพี่น้อง ได้บ่
โอ้โอ้โอ้
จักอู้ตัวใหญ่
โอ้ตัวบักใหญ่เลย
ตัวใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
สองตัวเลยพี่น้องในมือตัวหนึ่ง อุ้ย เห็นบ่ ไหน น้ำมือตัวหนึ่งโดดออกจากหูสองตัวเลยพี่น้องหาบ่ทัน
อยู่ไสล่ะ โอ้
โอ้ย พี่น้องมันคัก สาวรุ่งนภากะ
สองตัวเลยครับ
จัก ใส่น้ำมืออีกตัวหนึ่ง
พุ่น
พี่น้องเบิ่ง
เพื่อที่งุ้มหาได้เอ
โอ้
ย
คูบว่าสัน
แม่กับลูกครับ
เออ เอาไปใส่ ออกจากหูสองตัวเลยพี่น้อง โอ้ย ใส่
มันอีกแล้วพี่น้อง
ได้บ่ได้บ่
เออ มันอีกแล้วครับมันอีกแล้ว
ใส่
พุ่นน่ะ
บ่าวมอดได้เขียด
เจ็ดโมง
ได้บ่อยู่บ่ในหูนั่น
โอ้ยพี่น้องนี่
นั่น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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสู้ให้พี่น้องเบิ่งก่อน โอ้ย
มึง
พี่น้อง มึงอยู่เอา
เปิดเฟี้ยงพอดี คนน่ะ
จับมาใส่ก่อน เฮ้ย
มาโอ้ตัวไงเลย
สองตัวเลยพี่น้อง เฮ้ย
โอ้ย
ใส่
คนน่ะ
โอ้ในมือน่ะอีกตัวหนึ่ง
บ้านเอาเข่าถุงอยู่พี่น้องเอ้ย
บ่มอนหมานพี่น้อง
สองตัวเลย โอ้ยเหงื่อแตก ยังไงมั่ง
เฮ้ย
ฮะ
อยู่บ่ อยู่บ่
เปิดกินกับพ่อรถด้วยโอ้
ใส่
พวกน่ะ
โอ้พี่น้องบ่าวมอด
นอนเป็นไงในไงเคียงเป็นเคียงคือกบนี่
เขียดอีโม ใส่ อยู่ในมือพี่น้อง เฮ้ย สองตัวบ่
นี่ตัวเดียวนี่แหละ
ได้บ่
ได้พี่น้องได้
เขียด
เขียดโม่ครับ
โอ้
ได้อีกแล้ว
ห่อนคักพี่น้องแดดกำลังสิออก
ทั้งหอนทั้งเมยบัดนี้
เอาใส่ เดี๋ยวพ่อปนอยู่พี่น้อง
ติดดิ้ง
พี่น้อง บ่าวมอดได้กบมือได้เขียดบ่นี่ เฮ้ย
เขียดโม่เขียดโม่ตัวบักใหญ่เลยพุ่น
ได้หยังล่ะ ได้เขียด เฮ้ย <laughs> เอา เฮ้ย เอา ได้หยัง
บ้านเอาใส่มืออยู่บ้านเอาใส่อัน
ใส่
โอ้ตัวใหญ่กว่าเก่า
ใส่โอ้ยพี่น้อง
บ้านเอาใส่ของอยู่นี่
เขียดตัวใหญ่แฮง
พออีกแล้ว
สุดยอดสุดโอ้ได้สองตัวเลยพี่น้อง
สองตัวเลยพี่น้อง
มาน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  ได้ปนใหญ่หนึงแล้ว
บาทละสอง อ๋อเอาสวิตได้แล้วพี่น้องพุ่นโอ้ แม่นบ่ล่ะ มันกินขากดิ พี่น้องสาวลงนภาได้อีกแล้วครับ
เกือบบ่ได้โอ้ยพี่น้อง
ตัวแดงจริงคืงเลยเขียนไปเขียนโม
เฮ้ย ว่าแต่สิบ่ได้รุดมือไปแล้วรอบนึงพี่น้อง ตายแล้วบ่
เห็นแล้วพี่น้องตัวใหญ่เลย
โอ้
พญาเขียดไปเลย
<laughs> พญาเขียดว่าพญากบพี่น้อง เฮ้ย
พญาเขียดที่หลีเนี่ยตัวใหญ่เลย
พี่น้องบ้ามอได้เขียด อู้
นี่ตัวใหญ่เว้ย
ใส่ สองตัวเลยติ
สองตัวอีหลีตัวนี้ ตัวครึ่ง
พี่น้องเอ้ยหมานหมานหมาน ฮะใส่ ได้บ่ อุ้ย
คุณเห็นไหม นี่
อุ้ยอุ้ย ได้บ่อยู่บ่ล่ะ
ตัวบักใหญ่เลยคนไหน โอ้
ใส่ ตัวใหญ่ซ้ำ
ตายตาย
อู้
โดดแบบนี้ก็บ่ไหว
เมื่อยคัก
นอนขี้ดินปกหลังบ่ปากบ่ติงเลยเนาะ นี่ พุ่นน่ะเบ้ยเหนียว เต็มมือ โอ้ย เขียดเขาง่ายแล้วพี่น้อง
เปิดบ่ เป็นยังไง เมื่อกี้คือเห็นกระโดดไปหันอยู่ เห็นบ่
นี่พี่น้อง ใช่ล่ะโอ้ตัวบักใหญ่เลย ปาด โอ้ย เหนียวน้ำเต็มมือเลย ยื้อเบิ่งบ่งเพิ่นนอนเพิ่นน่ะ
ใส่บ่งเพิ่นนอนเออเบิ่ง
เนี่ย
บ่งเพิ่น
นอนขดอยู่จังซี่เด้อมันนี่
เฮ้ย
เพิ่นน่ะ ไงนะพี่น้อง สาวลุงแล้วพ่อว่าพบ สาวลุงแล้วพ่อว่าพ่อเขียนว่าซั่นว่าเอ้าได้บ่ได้บ่
ได้
โอ้โห เฮ้ยจังได๋มันตัวใหญ่แท้
ที่พี่น้อง
ปาด โอ้สุดยอดเลยมื้อนี้
สองตัวเลยนะ ใส่ได้บ่
เดี๋ยวตัวแรกได้แล้วพี่น้อง จะเอ๋ เบิ่งตัวที่สองบาดนี้
โอ้ได้ทีละสองตัวเลยพี่น้อง บัดสิหมานเนาะ
อยู่คู่กันเลย
เฮ้ย เฮ้ย หมานหมาน
คักแล้วคักแล้ว
กำลังว่าสิอันไปกินน้ำ โอ้ยมื้อนี้ก็เมื่อยแล้วล่ะพี่น้องจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเฮาก็ได้พ่อปนแล้วนี่ ได้เติมหนึงแล้ว
นี่ครับ เพิ่นน่ะเขียดเนี่ยตัวใหญ่พี่น้อง
จบคลิปส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคือเก่าล่ะพี่น้อง สิไปหากินข้าวก่อนบัดนี้
เที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยอีก2 นาทีก็เที่ยงแล้วมื้อนี้
ใหญ่แล้วล่ะ เฮ้ยได้มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง
ตัวใหญ่ใหญ่ๆมันๆมื้อนี้
มันๆเอาไปให้ยายปนสู่ยายกินล่ะพี่น้อง
ครับลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ